มาตามหาบักไวร้ายนะครับ มัน ล่าสุดมันวันนั้นมันโดน ช้างวันนี้มันจะเล่นม้าครับ ไอ้ไวร้ายมันนิสัยไม่ดีครับมัน จะเล่นม้าครับไอ้นี่ แต่ตามมันไปบำบัดก่อนมันติดม้างอมแงมเลยดู โอ้ยไอ้ส่วนเอานะบักอันนี้ สูบมาสูบมา ไปเลย มาเอาเดี๋ยวนี้มึงน่ะ การพามากับรอยด้วยรอย อันนี้เชือกหมาเนี่ยเหมือนกันนี่ การบอกเกือบตายเชือกม้าพันขาสัตว์ มาดิ เอ้ยชุบแน่ชุบแน่ ผมมาป่าได้นี่ ให้เจ้าของเขากัน ให้เจ้าของเขา มาสน เฮ้ยมันพันนี่หว่า เฮ้ยหมามันแล้วละมาแล้วหนู
จังมันบ่ได้วะ
เอาเขาดึงเสือเขาดึงหมามาได้บ่เฮ้ยเฮ้ยหมามันแลแข่งกับหมาวะเฮ้ยเฮ้ยกะเลย
ดึงบ่ได้ดอกมันแห้งหลาย
หมานะ มันไม่เจ้าของเขา เขาไปแล้ว ไปไหน เอ้าเสื้อรุดนะ ทางการ โอ้ เสื้อมารุดนะ โอ้ยซุ่มสองพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่งได้วะ มาเอานี่มา กำลังลุก
โอ้ยอะไรลูก นี่อะไรวะ
ลอยลอยลอย เขาดึงเสือกเลยวะ
บัวไหนกูดึงง่วง แต่ไม่เคยมึง
มันแห้งแล้วเหรอแห้งมาไหม
ของแท้เลย แห้งหมาครับ แต่ผมหน่อย
ตัวดำๆมันเป็นอย่างมันเยอะเลยฮะ
ที่ไหนวะ
ขี่เลยเพื่อน โอ้ยไร มาสิมึงเอานี่ ฟาดมันเลยเมืองการฟาดบอกอะไรไหม มันแรงแข่งกับมาซื้อ บอกไว้ไร เขาบุกไปใส่ เอาละเอาละ เฮ้ย ตายกูตาย เตะบ้าเลยพี่เอ้า เฮ้ยพัน
โอ้ยเสียง
Help me! ดีดมึงนะ ดีดมึงเขาดีดขามึงเองนะมึง เองนะมึงเองนะมึง เองนะมึงเองนะมึง กะมึงบอลมึงต่อมาดักมึงนี่กูสิจับเอาไว้ไร
ไหนแล้ว
เออ
ฮีแล้วฮีแล้ว
ไม่
อย่ามา แม่ตามห้องหน้ามา
ดีดวะดีเลยวะ บอกไว้ไรมึงนี่ ได้น้ำด้วย ไม่ไรดีดขามึงนะ แบบก็ได้โอ้ยบักกันนี่แม่ จับเกียกเลยวะ จับเจ้า เออบาอะไรโคมแล้ว มือจับบักไว้แหลกเดียวดิ หลบ การกับอะไรละการพัน ดูวิ่งเล่นกับม้าต่อเลย บอกไว้ได้ ลอยไม่พาน้องกลับบ้านลอย ไอ้มันพลาดหนึ่งเก่าวะ กายมันก็ไปกัน เอ้ย
จะดีวะโอเควะด้วย
แหวานไว้หลายนะ
โอเควะ
หามึงเอ้ย กลับมาเลยมึง อันนี้ไม่แม่นเจ้าของเขาดอกคนนั้นน่ะ เอารายการเท่าไรมันนี่บ่ ไรมันอันนี้เนาะ เฮ้ย เฮ้ย มากับไซบีเรียแข่งกันพี่น้องเอ้ยเอ้ย เอาเสือกไปเลยว่าวะ มึงก็พากูเรียนมือเท่บักไส้หมา เอา บักไส้ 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 บักไส้มึงเลยบ่มึง กับหมาเลยนะบักไส้ ไส้ ไส้มึงไส้มึงไส้ไอ้ตายมึง หมาเมื่อยได้ไส้ ไส้ได้เมื่อยทีนี่ ไป แลน ไปแลน ไส้แลน หมาตายเลยมึงหมา มึงแลกก็มามึงไป ไป ไป ปกติมัน เป็นหนุ่มแล้วเริ่มติดม้าพี่น้อง มา แจ้งตำรวจจับมึงดิ ติดม้าเนี่ย ไปไล่กลับบ้าน แอบบดีเอามึงไปบำบัดได้มึงนี่ เอามึงไปบำบัด เวลาติดม้าพี่น้อง
2,000 years later.
มึง นี่นี่มึงจะเทียแต่มึงติดมาวะฮะ
มาเลยมึง ดูดมากมึง
มึงดูดมาวะฮะ มึงเคยสั่งมึงเคยสอนนะมึง ลอย ลอยตัวดีเลยพาน้องมานี่ หายหลายลอย มา เป็นคนเลยว่าหลากข้อกระบาด จับได้ว่าลูกหลานแอบมาติดม้าพี่น้อง หมาติดหมาวะก็ดิ เป็นบ้าเลยกะ แอบบดี ติดหมาเว้ย นี่ ถือทุบตรงนี้ มึงเอาไปจากโตมาสองโตมา หมาตัวบอกง่ายเลยเว้ย แล้วก็คุ้มคลั่งนะครับวิ่งไม่ให้จับอีกนะ ตัวดีมึงตัวดี มาเขาแม่นหอบแรกโหลด แต่คนที่กูสั่ง
ไหนรถมันอยู่ลงบ่
ฮะ
เอาเสียบัตรบ่
มึงกับนางมากันไหนวะ ไปตำรวจมาคุมตัวครับ <laughs> หยุด จับตัวไว้ มันคือตัวอันตราย แปลบำบัด กลับบ้าน เออพี่เสียงอยู่นะ บ่ลอยดิ
ลอย
ลอย มันไปบำบัดบักกันดิ ติดมาพี่น้องมันติดมา โอ้ย
A few moments later.
ครับผมเด็กดื้อครับถึงบ้านแล้วครับ ปล่อยผมไปซะ ผมเก็บอาการอยู่พ่อผมอยากเห็นม้า ผมอยากได้ม้าขอม้าสักตัวได้ไหม ไม่ไหวแล้ว ปล่อยผมออกไป โอ้ยบอกสูบมา ผมบอกไปพ่อ ไม่ไหวแล้วอาการมันเป็นมันคลุ้มคลั่ง จะดีเลย ฝากกด subscribe กดดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ